น้องๆแต่ละคนเนี่ยเคยโดนบูลลี่หรือโดนเปรียบเทียบกับความเป็นผู้เล่นของผู้ชายไหม
เขา เอามาด่าอย่างเงี้ยค่ะแบบมึงเล่นเหมือนผู้หญิงเลยมึงตัดสินใจเหมือนผู้หญิงเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็กลัวโดนเขาว่าเราไม่กล้าตั้งรูปโปรเป็นหน้าตัวเองด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นผู้หญิงเล่นใช่ไหมก็เลยแบบเล่นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้เรียบร้อยโดนยัดหน้าเข้าแล้วกิ้งลงไปแล้วเอาแล้วดึงโอ้โดนดึงกลับมาสวยจัดอุ้ยแรงจัด โอ้ตีโอ้โห โคตรแม่น สวัสดีครับผมและวันนี้เรามาอยู่กับ EP 2 ครับผมกับใจร้าวเช่นเคยนะครับผมเราจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรงที่สุดในตอนนี้นะผมนะนั่นก็คือผู้เล่นผู้หญิงมักจะโดนบูลลี่จากผู้เล่นผู้ชายและวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับทุกคนผมมากับน้องๆจากจุฬาครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะก็ชื่อน้ำนะคะชื่อในเกม RKZ จินน้อยค่ะแรงสูงสุดกอริยัสค่ะ
โกเล่นเหรอ เยอะกว่า
สวัสดีค่ะ ชื่อมินนะคะ ชื่อในเกมชื่อมินเหมือนกันค่ะ แรงสูงสุดก็ Supreme ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อดีดีนะคะ ชื่อในเกมก็ดีดีเหมือนกัน แรงสูงสุดก็คือ Supreme ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแนนนะคะ ชื่อในเกมชื่อน้องเจแปนค่ะ อยู่ Supreme Conqueror ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแคร์ค่ะ ชื่อในเกมชื่ออีเล็กค่ะ แรงสูงสุดก็คือ Supreme ค่ะ
ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมอยู่ตรงนี้ทำไมครับนะดูจาก ประเด็นแล้วผมน่าจะโดนบูลลี่มากกว่านะผม <laughs> ดูแรงแต่ละคนนี่ไม่น่ารอดน้องๆแต่ละคนเนี่ยเคยโดนบูลลี่หรือโดนเปรียบเทียบกับความเป็นผู้เล่นของผู้ชายไหม
ก็มันดูเป็นอะไรที่เขา เอามาด่าอย่างเงี้ยค่ะแบบมึงเล่นเหมือนผู้หญิงเลยมึงตัดสินใจเหมือนผู้หญิงเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โทษเพศก่อนทุกคนอย่าไปทำอย่างเงี้ยไม่น่ารักนะผมนะคือเล่นเกมมันไม่เกี่ยวกับเพศนะผมนะถ้าอ่อนก็แปลว่า อ่อนเองไม่เกี่ยว
คือด้วยความที่แบบเราเป็นผู้หญิงอะเราก็กลัวโดนเขาว่าเราไม่กล้าตั้งรูปโปรเป็นหน้าตัวเองด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ควรแบบดูถูกเขาเพราะว่าเพศสภาพอะไรอย่างเงี้ย
ก็เคยเจอเหมือนประมาณว่าเวลาพิมพ์ไปในเกมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบว่าอ๋อเป็นผู้หญิงเล่นใช่ไหมก็เลยแบบเล่นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ มันเหมือนเป็นมันเป็นกระตุกนะพูดขาปุ๊บโอ้โหของขึ้นว่ะแขวะผม ดูสกอร์ตัวเองหรือยังโทษคนอื่นดูสกอร์ตัวเองหรือยัง
ที่จริงมันก็มีความต่างกันอยู่ค่ะแต่ถึงจะบอกอย่างนั้นก็ไม่ได้แปลว่าผู้หญิงจะไม่เก่งนะคะก็อาจจะแค่แบบเขาอาจจะมีความคิดความตัดสินใจอาจจะไม่เหมือนกับผู้ชายอะไรอย่างนี้ค่ะ
ยกตัวอย่างบนความเป็นจริงทุกคนนะซึ่งมันเป็นเรื่องของการตัดสินใจทุกคนมันก็ไม่เกี่ยวกับเพศอยู่ดีนะครับเพราะอย่าไปเปรียบเทียบนะ
อย่างที่พี่น้ำบอกว่าการตัดสินใจของเพศแต่ละเพศมันก็แบบไม่ค่อยเหมือนกันเรื่องแบบความกล้าอะไรเงี้ยค่ะ ก็มันขึ้นอยู่กับสไตล์มากกว่าที่แบบไม่ใช่ว่าใครเล่นเก่งหรือไม่เก่งอะไรเงี้ยค่ะ
เมื่อกี้เราพูดถึงตัดสินใจตามเพศใช่ไหมนี่ผู้หญิงต้องชอบเล่นตัวสวยๆงามๆด้วยไหม
ใช่
นี่แต่ว่าพี่ก็ไม่ใช่ผู้ชายสินะ <laughs> กดแต่อิลูเมียเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับทุกคนว่าน้องๆจะสามารถเล่น RoV ได้โหดขนาดไหนกันนะผม มีลากบาฟ้าด้วย โคตรเอาจัด
มาเช้าไม่น่าออก
ตีเข้ากลางตีเข้ากลาง
เฮ้ยโอ้โหแม่น
ตีไม่มีตี
โคตรสวย
สวยสวยสวย
อันนี้คือเขาคุยมาแล้วทุกคนว่าเขาจะเอาลาวิวมาเซ็ตบอกว่าทีมตรงข้ามเลยแม่งทำได้จริงด้วย อุ้ยอุ้ยแรงจัด โอ้ตีโอ้โห โคตรแม่น แม่นจัด แพนด้ามี flicker ด้วย โอ้เรียบร้อยโดนยัดหน้าเข้าแล้วกิ้งลงไปแล้วเอาแล้วดึงโอ้โดนดึงกลับมาสวยจัด อุ้ยหู ล็อกหัว เขาเรียกว่าเซฟิล่าหัวดูดในจังหวะนี้ โอ้โหไม่ตายด้วย เฮ้ยวันเดอร์ดูดันว่ะโอ้โหโดนอีกแล้ว เมื่อกี้ถ้าโดนไอ้อ้อยนะตายทุกคนดีนะมันโดนโจ๊กเกอร์เนี่ย แต่เขาไม่ได้ยิง ulti มั่วนะถ้าสังเกตทุกคนเขาจะยิง ulti ในจุดตรงที่แบบทีมเพื่อนเนี่ยรออยู่แล้วเพื่อรอซ้ำอ่ะ อ้าวแพนด้าโอ้โห solo queue เอาว่ะ วันเดอร์ solo queue แพนด้าคนเดือดทีมล้วงไม่ได้ทุกคนเข้าไม่ได้นะคือมันแบบมันผ่านวันเดอร์กับซีเนียลไม่ได้จริงๆอ่ะเราสามทางแล้วทุกคน จบไหมเนี่ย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  โอ้โหเรียบร้อยครับ ตึงจริงตึงจริงตึงจริง ก็จบไปแล้วทุกคนกับการแข่งขันสุดมันเมื่อกี้นะบอกเลยว่าโคตรเดือดนะครับในวันนี้ยังไงต้องขอบคุณน้องๆทุกคนเลยนะครับผมนะฮะได้เห็นถึงความดุดันและก็ความเป็น pro player นะครับผมยังไงทุกคนอย่าลืมนะครับว่าเพศไม่เกี่ยวนะผมใส่เดี่ยวได้หมดนะผมฮะยังไงก็ตามนะครับทุกคนอย่าลืมสำหรับกิจกรรมนะครับผมวันที่ 11 มีนาคมนี้นะครับผมนะแจก skin ใหม่พฤกษามาศของเทลอนัทฟรีนะครับผมนะแล้วมาตีป้อมกันนะครับผม
เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะคะ
<laughs> ไอ้ดีดคนเดียวดีดคนเดียว
หนูช่วยเอง
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
อย่าลืมไปรับ skin กันนะทุกคน
พูดแทนพี่เลยไหม
<laughs>